ไปนะครับ ดีไปฮึบเร็วดี ฮึบมา ฮึบดีเร็ว
หนึ่งสองสามเริ่ม ออกแล้วออกเลย เดเวอร์คิเซอร์ออกออกเลยเอออย่าใกล้เขาลูกอ่าถ้าเขามาใกล้ต้องรีบออกก่อนแล้วไม่ต้องเยอะโอ้ยลอยขาด้วยลูก L shape ทำไง L shape บล็อกบอลด้านหลัง บล็อกรอบหมุนตัวปุ๊บอ่าสวยลูกเห็นไหมโอ้ยสุดยอดเลยลูกนี้ลูก เดเวอร์ออกเออบล็อก turn เคลื่อนนั่นแหละลูกดึงออกสวย L shape ได้ไปชิดก็ L shape ออก L shape เออดึงถอยให้เยอะดึงออก ใส่เดเวอร์คิเซอร์ออกเลยโยกออกโยกสวยงามลูกเยี่ยมโอ้โห สุดยอด เฮ้ยโอเคเฮ้ยล็อกเออพี่ก็ดึงได้โอ้โหไม่เป็นไรพี่นำไปแล้วไม่สวัสดีสวัสดีก่อนเยี่ยมบอลปุ๊บล็อกบล็อกเคลื่อนหลังเคลื่อนนั่นแหละยิงปุ๊บโอ้โห ปุ๊บดึงออกเยี่ยมสวยลูก turn บอล turn บอลยังไง turn บอลเขาไปชิดแล้ว turn บอลด้านหลังเคลื่อนเออเคลื่อนเลยขึ้นขวาซ้ายเคลื่อน เยี่ยมเกือบแล้วเกือบเห็นไหม โอ้ไม่เป็นไรเกือบเลย เออเคาะยิงยังไงยิงยังไงเออดูเขาจังหวะเข้ามาควายยิงโอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหมเพิ่งฝึกมาเห็นไหมถ้ายิงประตูไปใกล้เขาได้เลยลูกออกเลยที่ออกเลยอ่านั่นแหละลูกเยี่ยมเข้ามาใกล้ก็ออกเลยลูกอย่าอย่า เอ้ยสวยต่อโอ้โหออกให้เร็วออกให้เร็วออกเลยเออดึงออกนั่นแหละหมุนยังไงดึงออกอ่าบล็อกเธอ เอ้ยใส่เลยแล้วรีบออกออกออกให้เร็วอ่าสวยลูกเยี่ยมเห็นไหมแค่นี้ไม่มีกาวขาเดียวเลยวันนี้อ่าเขาไม่เข้าพื้นฐานก่อนพื้นฐานปึ๊บขึ้นกลับอ่าดึงออกอ่าสวยปึ๊บโอ้ยเลยลูกโอ้โหพี่ยิงแล้วโอ้โหไม่เข้าเก็บบอลแล้วคอมหลอก ครึ่งค่อมไปต่อปึ๊บเออลูกค่อยๆดีแล้วมันบังไม่สวยเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้วหาจังหวะใหม่ L shape L shape ประชิดแล้วเข้ามา L shape L shape ออก L shape ดึงถอยออกขวาดึงออกปึ๊บสวยงามลูกเยี่ยมโอ้ยไปใส่รีบใส่แล้วรีบออก เออปึ๊บปึ๊บดึงออกสวยลูกอ่ะไปต่อจี้ไปฟุตบอลแล้วสับอ่ะสับทีเดียวออกสับทีเดียวออกเออทีดาลูกสวยโอ้โห ช้าแล้วเออดู turn ดึงออกโอ้ช้าไปนิดนึง ใส่ combo บอลให้เร็วๆแล้วรีบออกเออดูอาทำอ่ะปึ๊บดึงออกสวยลูกเยี่ยมโอ้โหสุดยอดเลยลูกนี้ไหนท่าดีใจไงดีใจไงเปลี่ยนท่ามั่งโอ้โหมีท่าเดียวเหรอเนี่ย โอ้ เออต้องรีบแล้วอ่าดูจังหวะพอเข้ามาควายยิงเลยก็ได้ไหมเออเคาะปุ๊บบล็อกบล็อกเคลื่อนยิงโอ้ยทำสวยลูก ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไอ้ได้ เฮ้ยโอ้โหให้เยอะออกเออออกเลยอ่าเยี่ยมโอเค turn บอล L shape เออเลือกเอาดูยิงไง L shape slip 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 วืบดึงออกไม่ทันแล้วใกล้เขาแล้วดูระยะด้วยมันเล่นด้านหน้าบอลเออคอไว้หนึ่งสองจับได้เออเตรียมนะคว่ำยิงโอ้โห ทำไงทำไงดียิงอ้อมโอ้โห โอเค ดีใจไงท่าดีใจไงลูกดีใจไง มีท่าดีใจไหมมีมีท่าดีใจไหม โอ้โหนี่หันหน้ามาหากล้องไงนี่ดีใจต้องอย่างนี้เออ